สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะมาอัปเดตหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่กำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ทุกทีค่ะ ดูว่าจะมีผลกระทบอะไรกับบ้านเราบ้างนะคะ พร้อมทั้งแจ้งพื้นที่สีแดง พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก และพื้นที่สีเหลืองค่ะ ว่าจะมีจังหวัดอะไรบ้าง เราไปรับชมและรับฟังกันเลยนะคะ ขณะนี้หย่อม 97W หรือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะ อยู่ใกล้ชายฝั่งด้านตะวันตกของเกาะไหหลำประเทศจีนแล้วนะคะ มีความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลาง 37 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้เคลื่อนที่ไปทางตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆนะคะ ทาง JTWC และโมเดล ECMWF และ GFS นะคะ ก็ให้ตรงกันเลยค่ะว่าหย่อม 97W หรือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเนี่ย อาจจะทวีกำลังแรงขึ้นอีกเล็กน้อยนะคะ ใน 12 ชั่วโมงนี้ หลังจากที่ลงอ่าวตังเกียแล้ว ก็จะขึ้นฝั่งที่เวียดนาม ในช่วงวันที่ 7 วันนี้นะคะ ถึงวันที่ 8 กรกฎาคมค่ะ แล้วก็จะเคลื่อนตัวผ่านสปป.ลาว และผ่านตอนบนของจังหวัดบึงกาฬหนองคายต่อไปนะคะ ก็จะทำให้คืนนี้ถึงวันที่ 9 กรกฎาคมค่ะ จะมีฝนตกชุกหนาแน่นทุกภาคนะคะ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ รวมทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันตกด้วยนะคะ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดงกันนะคะ ภาคตะวันออกค่ะ ได้แก่จังหวัดนครนายก ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ภาคใต้ได้แก่จังหวัดระนอง พังงา และกระบี่ค่ะ ส่วนจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลืองนะคะ ภาคเหนือได้แก่จังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา น่าน แพร่ ลำปาง ลำพูน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคอีสานได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร อุดรธานี หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ นครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม อ่างทอง สิงห์บุรี สระบุรี และกาญจนบุรีค่ะ ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา และชลบุรีนะคะ ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกนะคะ ได้แก่จังหวัดตรัง ภูเก็ต และสตูลค่ะ จึงขอให้ทุกคนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายค่ะจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่ติดตามช่องพยากรณ์อากาศเล็กๆช่องนี้นะคะ ขอให้ทุกคนรักกันโชคดีค่ะ พบกันใหม่ บ๊ายบาย